Be strong.
สวัสดีครับท่านผู้ชมท่านผู้ฟังทุกท่านวันนี้ช่องของเราจะขอนำเสนอพระอรหันต์1ใน 80 พระอสีติมหาสาวกในศาสนาของพระโคตมพุทธเจ้า นั่นก็คือพระสังกัจจายน์นั่นเองครับ พระสังกัจจายน์นั้นเป็นมหาสาวกแห่งโชคลาภเป็นพระอรหันต์1ใน 80 พระอสีติมหาสาวก ซึ่งเป็นผู้ที่ได้รับการยกย่องว่าเป็นเอตทัคคะในทางผู้ที่อธิบายความย่อให้พิสดาร ซึ่งพระมหาสังกัจจายน์นั้นมีอีกชื่อหนึ่งว่า กัจจานะ หรือกัจจายนะ ในญี่ปุ่นจะรู้จักทั่วไปในชื่อคะเซนเนน ส่วนในประเทศไทยนอกจากชื่อตามภาษาบาลีแล้ว ยังเป็นที่รู้จักในชื่อพระสังกัจจายน์หรือพระสังกัจจายน์ พระสังกัจจายน์นั้นมีพุทธลักษณะอ้วนพุงพุ้ย มีความหมายถึงความอุดมสมบูรณ์โชคลาภ เป็นหนึ่งในพระสาวกชั้นผู้ใหญ่ จัดอยู่ในเอตทัคคะ ซึ่งลักษณะของพระสังกัจจายน์นั้นมีความโดดเด่น มองเห็นก็รู้ว่าเป็นพุทธสาวกองค์ไหน เมื่อสรุปแล้วจะเห็นว่าพุทธสาวกจำนวน 80 องค์ พระเอตทัคคะ 41 องค์นั้น มีเพียงพระสังกัจจายน์เท่านั้นที่มีความโดดเด่นเป็นอย่างมาก ซึ่งคติการสร้างพระสังกัจจายน์จะนิยมสร้างเป็นอย่างมาก ซึ่งพระสังกัจจายน์จีนจะมีแบบมหายานและหินยาน โดยเฉพาะแบบจีนพระสังกัจจายน์นั้นจะนิยมสร้างมากกว่าทั่วไป โดยมีคติความเชื่อที่ว่าผู้ใดที่บูชาพระสังกัจจายน์ย่อมเป็นมหามงคลอุดม ด้วยลาภ ยศ สรรเสริญ และเกิดความเจริญรุ่งเรืองเป็นอย่างยิ่งครับ ซึ่งพระสังกัจจายน์นั้นเป็นพุทธสาวกที่มีความเฉลียวฉลาด มีความรู้ และเป็นที่โปรดปรานของพระพุทธองค์เป็นอย่างมาก ซึ่งมีบารมีและอิทธิฤทธิ์ ผู้ใดที่บูชาพระสังกัจจายน์จึงได้รับพรจากพุทธสาวก อันเป็นเอกทัคคะอย่างสมบูรณ์ เมื่อพูดถึงเรื่องโชคลาภที่แท้จริงแล้ว ชาวพุทธจำนวนมากไม่น้อยต่างได้รับโชคลาภอันประเสริฐ ลาภที่ว่านั่นก็คือความไม่มีโรคนั่นเองครับ ซึ่งภาษาบาลีจะเรียกว่า อโรคยาปรมาลาภา ความเชื่อเรื่องการกราบไหว้พระสังกัจจายน์นั้นมีอยู่มาก ทั้งในคติแบบพุทธศาสนา และแบบพระอ้วนของชาวจีน ซึ่งพระสังกัจจายน์จะเป็นผู้ที่มีบุญบารมีสูงหากนับตามลำดับขั้น เพราะว่าเป็นพระอรหันต์ที่มีรูปร่างอ้วนท้วมสมบูรณ์ ใบหน้ายิ้มแย้ม และได้ชื่อว่าเป็นที่รักของมนุษย์และเทวดาทั้งหลาย การบูชาพระสังกัจจายน์นั้น เริ่มจากการตั้งจิตอธิษฐานให้เกิดความมั่นคง แล้วจึงทำการสวดบูชาพระสังกัจจายน์ จากนั้นจึงใช้มือขวา ลูบที่ท้องขององค์พระ โดยให้ลูบเป็นวงกลมหมุนตามเข็มนาฬิกา3รอบ แล้วทำการขอพรให้ได้กระทำความดีและประกอบอาชีพอย่างขยันขันแข็ง กระทำการใดๆให้สำเร็จ และพรเหล่านั้นจะต้องเป็นเรื่องที่ดีงามเท่านั้น บางตำราก็กล่าวว่าให้ใช้มือบีบที่หัวเข่าของพระสังกัจจายน์ก็ได้ ดังเช่นที่พระอินทร์เคยนั่งรอพระสังกัจจายน์อยู่นาน เพื่อรอฟังธรรม เมื่อพระสังกัจจายน์เดินทางมาแล้ว พระอินทร์ตรงเข้าไปบีบหัวเข่าด้วยความเคารพศรัทธา และร้องว่าพระผู้เป็นเจ้าของเรามาแล้ว เป็นการอธิษฐานด้วยความดีใจ จึงบันดาลให้เกิดความสมหวังในสิ่งที่ปรารถนาอันดีงาม ซึ่งแต่เดิมนั้นนะครับ พระสังกัจจายน์มีรูปลักษณะที่ผอม สูง หล่อ เหมือนบุคคลทั่วไป แต่เนื่องจากพระองค์นั้นเป็นที่ต้องตาต้องใจ แก่พระองค์อื่น และพุทธสาวกจำนวนมาก ทั้งชายและหญิง พระองค์จึงเนรมิตตนเองให้มีลักษณะอ้วนพุงพุ้ยเพื่อความสงบทางจิตใจ ทั้งตัวของพระองค์เองและตัวของผู้ที่เป็นพุทธสาวกครับ ซึ่งถ้าหากว่าท่านผู้ชมท่านผู้ฟังท่านใดต้องการที่จะบูชาสั่งซื้อพระสังกัจจายน์ท่านนั้นสามารถที่จะคลิกเข้ามายังลิงก์ใต้คลิป เพื่อดูรูปภาพและอ่านรายละเอียดเพิ่มเติมได้ และท่านยังสามารถที่จะติดต่อพูดคุยกับเราโดยตรง ผ่านช่องทางที่ขึ้นอยู่ณขณะนี้ได้เลยครับ และท่านยังสามารถที่จะสแกน QR Code เพื่อเข้าสู่เว็บไซต์หลักของร้านเราได้อย่างรวดเร็วและง่ายดาย ก่อนจะจากกันไปนะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe กดแชร์ และกดสั่นกระดิ่ง เพื่อไม่ให้เป็นการพลาดคลิปใหม่ๆ สาระดีๆ และสินค้าอื่นของร้านเรานะครับ สวัสดีครับ